ไอ้เหี้ยมันลืมตามันลืมตาเห็นปะ
ชิป หาย
สามสอง
ไป ไป เจ็บ
โอเคครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับผมบาโคโตะแล้วครับ วันนี้เราก็มาอยู่กันในต่างโลกกันอีกเช่นเคย เช่นเคยนี่คือครั้งแรกของพวกเรานั่นเองเราจะบอกว่าเช่นเคยไม่ได้
ครั้งแรกพวกเรา
แน่นอนฮะมาโคโตะก็ต้องมาคู่กับโทยะนะฮะผม
ก็กูโทยะ
นี่ไงโทยะไง
ชื่อญี่ปุ่นเหมือนกัน
เออคนญี่ปุ่นไง
ไอพี่
Make in Japan
ผมเฮ้ยเนี่ย ปืนพกลูกซองดูดิ
หุ้ย ขอลองดิขอลองดิ
อันนี้อันนี้ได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 ้ พี่มีกระสุนลูกซองอย่างนั้นลองเลย พี่แค่โยน <coughs> เก็บปืนแล้วเอาใส่ในลูกซอง ลองยิงดิ โคตรเหี้ยเลยอะ
โอ้โหอันนี้หูอื้อเลย โอเคครับผม
นึกถึงนึกถึงความชิบหายขึ้นมาแล้วได้ปืนนี้มาหมอกเพียบเลยอะ
โอเคครับผมภารกิจวันนี้ของเรานะผมก็จะเป็นการตามหาแร่นะครับ อุปกรณ์ในการตามหาแร่ของเราก็จะมีเป็นเครื่องตรวจจับ
เครื่องสแกน
นะครับสแกน โอ้
อืมเอ้ยขวาขวาเยอะอุ้ยข้างบนข้างบนพี่ข้างบน
โอ้ มันหัวแล้วนี่เอง
เนี่ยอุ้ยพี่สองกองว่ะ
คนละกองไหม
ได้เลย
ภารกิจของเราคือตามหาแร่ไปขายนะแร่ราคาดีมากนะครับ ไปไปไป
กองหนึ่งมีเยอะมาก
อ่ะหมดแล้วเหรอ
หมดแล้วเหรอ
ขโมย
เนี่ยหมดละเฮ้ยเกินไปเปล่า
ขโมย ขโมย รู้สึกว่าด้านหลังนี่จะมีอีกครับผมเครื่องสแกนมา
มีปะ
ปิส อ่าฮะมีไหม
เออว่ะ
ว้าว เรามาเกิดถูกที่ซะด้วย
โอ้
โอ้โหนี่ไง
แยก เฮ้ย
ฮะ
มันทำร้ายกันเองได้เหรอ
ได้เหรอ อย่าลองเลย อะไรอ่ะ
เฮ้ยได้มา ไม่รู้มันเป็นเครื่องอะไรไม่รู้อะ
ไหนไหนขอดูหน่อยคืออะไร
เนี่ยเนี่ยเดี๋ยวนี่
มามามา คืออะไร
ไอ้ มันจะขายได้ น่าราคาดีอยู่
เออว่ะ
เนี่ยมันมีพวกกล่อง เฮ้ยตรงนี้มีได้เฮ้ยกล่องนี้เปิดได้อู้ระเบิดพี่วัตถุระเบิดพี่
โอ้ โดโอ้ยเหี้ยอ๋อมันเป็นซากไอ้นี้ไง เป็นซากยานที่แบบที่เราโดดลงมากันน่ะ
กระสวยคนนี้ลงมา
ใช่ใช่ใช่เป็นซากกระสวย อืม
นี่พวกเรามาเป็นนักขุดเหมืองแร่ตอนไหนวะเนี่ย
มาเล่น Minecraft เลย
จริง
แร่ราคาดีแร่ราคาดีใช่ไหม
มันไม่มีแร่ให้เลยอะ ราคาดีพี่ราคาดี
อย่าลืม อ่าของอะไรดีๆอย่าลืมลากใส่ช่องนี้ไว้นะ
เออว่ะ ของอะไรดีๆลืมลากอุ๊ย ลากเข้าช่องนี้ไป แถวนี้เธอเคยมาแล้วรอบเหนือมันจะบางทีบางที่ก็มีมอร์ฟีน
แก้วกาแฟแล้ว
เฮ้ย
ว้าว
แก้วแก้วเหมือนหลอดแก้วทดลองเลยวะ
เฮ้ย อะไรวะเนี่ย
อะไร
ปืนเหรอ
ไหน
ปืนอะไรอ่ะ
ไหนพี่ไหนไหนไหน ไหนตรงไหน
อ๋อไม่ใช่มันเป็นชิ้นส่วนเว้ย
อ๋อชิ้นส่วนเนาะเหมือนปืนนะ
ใช่ เหมือนปืนมันเป็นชิ้นส่วนปืน เป็นระยะหยุดเดินแป๊บ
ยายกำลังงงว่ายายจะจอดตรงไหน
โอ้โชคภัย
เนี่ยเนี่ยยายไอ้นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้ยายจอดตรงนี้
ไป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 
โอ้ยเชี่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 ยอุ้ย ยายเร็วๆไอ้โอ้โหโอ้โหเฮ้ยสวยว่ะอุ้ย
ฟ้าผ่าปะ <laughs> สวยเหรอ ยานออกมายัง ยานลงยัง
ยายมาแล้วมาแล้ว
รอนเปิดรอนเปิดรอนเปิด
ตอนตีหนึ่ง พี่ยาย กี่โมงอะ ไม่ใช่
ระยะอย่าลืมปั๊มยา
ไม่ไม่เริ่มไม่รู้เริ่มไม่รู้ รีบกลับรีบกลับ <coughs> ขึ้นละขึ้นละขึ้นละจะขึ้นละ
เออเด็กไปสิโว้ยกูจะตายแล้ว
ทำไมพี่เลื่อนรถเหรอ
ไอ้เหี้ยตัวยาคนอ๋อไอ้เหี้ย
<coughs> โคตรเหรอ
ไอ้เหี้ยคนวิ่งมาเมื่อกี้
ใช่เหรอ
เออว้าวไอ้เหี้ยรอดมาดิ
โอ้ยเหี้ย
รอดมา
วินาทีเฉียดตายคุณวิดอะ
ไอ้เหี้ยนาทีชีวิตเลยเนี่ย
แม่ง
มาแล้ว
อะ
โอ้ยสีเขียว
โคตรสวยเลยพี่ ที่โลกแห่งสีเขียวเหรอ
เอา ถึงแล้ว
เห็นไร
ถึงแล้วเปิดประตูดูสิสวยจริงหรือเปล่า
ดูดิ
โอ้ย ว้าว
โอ้ยเหี้ยเลยอ่ะ เนี่ยดูดิ เหี้ย
เชี่ย
โคตรสวยอ่ะเอ้ยเราไปทางขวาดีกว่าไหม
ไปฮะ ภารกิจของเราคือตามล่าไอตัวแดงๆนั่น
อู้พี่เขาพี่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 มึงลองสแกนดู ดูตรงนั้นดิมันดูพี่ดูดูตรงนั้นดิ เห็นไหมเห็นอะไรไหมเห็นแบบพยายามไหมเห็นแบบพยายามไหมเห็นแบบพยายามไหม เหี้ยอะไรอ่ะ อุ้ยเหี้ย
ยาวยิงมันไม่เข้าเลย แกตายแล้ว เก็บดู
ไม่หอนมาปะ
อะไรก็อะไรเหอะตอนนี้ไม่สนโลก ไม่สนโลก
โอ้ยเหี้ย
<laughs> ว้าว
เต็มเลยพี่คุมซับ
ซับ
เนี่ยที่แม่ง
ร่ำรวย
<coughs> มารอบเดียวหน้าคุ้มมันเนี่ย
ร่ำรวยเลย ร่ำรวยเลย ร่ำรวย
คุณอย่างเมามัน
อิ่ม อืม
คน
คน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 
ใช่เหรอ
เออคนคนคน
ในในนั้น
อีกฝั่งนึงแหละ อีกฝั่งนึงอีกฝั่งนึงแอบแอบหน่อย
นอนเนื้อ
ใช่ใช่ใช่อีกฝั่งนึง
เรียกยานเรียกยานมันเรียกยาน
ไหนเห็นปะเห็นปะเห็นปะ
ไหนไหน
สองกี่คนวะน่ะคนเดียวปะ
ยิงมาเลยปะ
รอนิ่งๆได้ปะ อยากยิงหัวไอ้เหี้ยไม่นิ่งเลย มันลงมาด้านล่างละ
เห็นไหมเห็นไหม
เห็นอยู่เห็นอยู่
อยู่ไหน
นั่นน่ะเห็นไฟปะเห็นไฟปะ
โอ้ยเห็นมันเหมือนสู้สัตว์อยู่
ไอ้เหี้ยไม่ได้ sniper มาวะ
เออใช่ไหม
ไปไหน
เฮ้ยเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
ไหน
ทิศเอ็นพี่ทิศเอ็นสองคนสองคนสองคน
สองคนเลยเหรอ
ข้างบนข้างบนเออสองคนเห็นปะเห็นปะ
อ๋อ อ๋อเนี่ยมันโยนของให้กันนะ ยิงไหม
เอา
ยิงไหม
แต่ถ้าเราหนีไม่รอดอะ
ยิงไหม
ไม่เห็นเรา
ระวังตัวบนระวังตัวบน
ขวาขวาขวา
เกาะขาวผู้เล่นใหม่เหมือนกัน
อีกตัวนึงอยู่ทิศเอ็น ลงบันไดไปแล้ว
ไอตัวขวาไม่เห็นเลยปะ
มาอยู่หลังกล่อง
ยังอยู่ใช่ไหม
อืม เออ พี่พี่พี่ผมว่าแปลกๆแล้ววะสภาพวิ่ง ว้าว
อย่าให้มันเห็นเชียวนะ อย่าเดินมาสิวะ
ไปทางโน้นสิวะเฮ้ยเออมากลุ่มมากินแล้วมากลุ่มนะ
<laughs>
นิสัยดีเข้าไว้อีหนู
เงียบเข้าไว้
อีหนู เงียบเข้าไว้ หลับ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 
ไปไปไอ้เชี่ยมีดอกบัวด้วยสัส
สองตัวสองตัว
ไอ้เชี่ยมันลืมตามันลืมตาเห็นปะ
ชิป หาย
สามสอง
ไป เยี่ยนทางตัน
โอ้โห
โอ้โหเยี่ยตีนเพียบเลย
มีระเบิดไหมน่ะ โทยะโทยะวิ่งโทยะ
ระเบิดเหรอ
โทยะไม่วิ่งมา
ไป เจ็บ ตายตายตาย
เล็กเล็กเล็ก ตายตายตายระวังคนนะ ระวังระวังไอ้พวกนั้นระวังพวกนั้น โอ้ เหี้ย
เฮ้ย เชี่ยพี่ วิ่งเลยสัตว์
อะไรวะ
สับตีนแตกไอ้เหี้ย
เยอะเหรอ
ไม่พี่พี่หันมาดูดิ ตัวเหี้ยตามกูวะ ตัวเหี้ย
อะไรอ่ะ
พี่พี่เห็นไหมเมื่อกี้พี่เห็นปะ
ไม่เห็นแต่ควันอ่ะ
พี่ไม่เห็นหรอ พี่เห็นไหมน่ะน่ะ <laughs> ตัวเบลเลอร์เลย
ไอ้ตัวยา
เฮ้ยจะจะลองสู้มันไหมเอาไหม
ไอ้ตัวยา ไว้เออ
เอาไหมล่ะ
ลองมา
หรือมันอยู่นี่มันอยู่นี่มันอยู่นี่น่าได้ของดีอะพี่เอาปะ
ไป
มาเลย อุ้ยเหี้ยวะเนี่ย
ไอตัวนั้นไงไอตัวยาไอตัวในเหมืองอันนั้นไง ที่เรายิงกันเมื่อวานอ่ะไอ้ตัวยากระสุนหมดว่ะ นั่นน่ะยิงกรอกปากมันยิงกรอกปากมันตอนอ้าปากอ่ะ เนี่ยยิงยิงยัดหัวมัน ไอ้เชี่ยตัวยากระสุนหมดหมดเลย กูมีดละ กูมีดละ
พี่จะตายจะตาย
เธอยะรอไว้เธอยะรอไว้ เธอยะมันใกล้ตายแล้วมันใกล้ตายแล้ว
มันใกล้ตายเหมือนกัน
เธอยะเธอยะล่อกลับมาเธอยะ กูมีดไง มีดไง มีดไง
เดี๋ยวนี้ที่ยาน
มีดไง
เฮ้ยมันไม่ทำร้ายพี่ว่ะ เอาละเอ้ย
โซยะยิงมันดิ กระสุนพี่หมดพี่ฟันไม่แรง
เฮ้ย ตายแล้วตาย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 
ตายเหรอ
เอาเลยพี่เอาเลย
ไอ้เหี้ยนิดเดียว
เชี่ย damage ร้อยสามแปดโอ้โห
อีกนิดเดียว ไอ้เหี้ยอีกทีเดียวเองคุย กระสุนไม่พอ damage ร้อยยี่สิบ
สรุปแล้วนะคือมัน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 น่ากลัวจริง
แย่จะมันเลย
ๆเฮ้ยพี่ต่อไปต่อไปเรา snipe ไปไหม
คอนเทนต์เนี่ย
เพื่อคอนเทนต์พี่สูญเสียเพื่อคอนเทนต์
เวลีกูเลย บาย